สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงให้กับชาวธาตุน้ำในหัวข้อ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมนะคะ ที่เพื่อนๆแต่ละคนเข้ามาดูคลิปนี้นับถือเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะแล้วก็มีหลายศาสนาด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ว่าเพื่อนๆจะนับถืออะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพระพุทธเจ้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ย ตามแต่ศาสนาเพื่อนๆก็คือจะคละใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจกลางๆว่ามันคงไม่ได้ไม่สามารถตรงหรือเจาะแหมพุ่งเป้าไปได้ที่ตัวบุคคลได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามาดูคลุมๆรวมๆนะคะ ว่าพลังงานของทุกๆคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้อย่างน้อยมันต้องเชื่อมโยงถึงกันได้บ้างล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นทำใจกลางๆไว้ก่อนเนาะนะคะ เอาล่ะสามเดือนหกเดือนเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูนะคะ ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะ เอาล่ะค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะอ้อใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้นะคะ อยากให้ช่องนี้อยู่ไปนานๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ เบอร์บัญชีอยู่ใต้คลิป สามารถโอนมาโดยตรงได้เลย จะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลย เพราะว่า YouTube ตอนนี้คือได้เงินค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ ก็ฝากทุกๆคนสนับสนุนช่องด้วยนะคะ หรือจะช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าจะส่ง Super Thanks นะคะ ช่วยกันคอมเมนต์เพื่อดันคลิปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะอุดหนุนอ่าเซรั่มและสบู่หน้าทองก็ได้ ใต้คลิปนี้มีรายละเอียดบอกนะคะ เพราะตอนนี้จะแถมสีผึ้งปะทะมังหน้าทองอยู่นั่นเองนะคะ หรือว่าจะดูดวงส่วนตัวตอนนี้ก็คิวไม่ยาว สามารถทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนช่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะสนับสนุนด้วยวิธีใดก็ตามเนาะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่กระจัดกระจายนะคะ โอเค ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกออมขอพลังงานหลักของเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้มันขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอาเลยแล้วกันนะคะ พลังงานหลักของเพื่อนชาวธาตุน้ำที่ดูคลิปนี้ได้ไพ่ Hermit มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกัน ช่วงนี้เพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ ชอบปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ เคารพนับถือพระป่า สายพระป่าที่ไม่ใช่พระที่อยู่ตามวัดใหญ่ๆอะนะคะ เช่นอะไรบ้างอะ หลวงปู่แหวน หลวงพ่อชา หลวงปู่โตเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ที่จะเป็นแนวพระ ที่ไม่ได้แบบ มียศมีอะไรเงี้ยเนาะนะคะ สมมุตินะ เป็นพระที่อยู่พระธุดงค์พระที่อยู่ถ้ำหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ นะคะ หรือหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้อาจจะเป็นฤาษีชี ฤาษีชีพราหมณ์ก็ได้นะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะนะคะ ช่วงนี้อยู่อย่างสมถะสงบสงบเหรอ ช่วงนี้เป็น introvert ปลีกตัวปลีกวิเวกมากๆเลยนะคะ รักความสงบ นะคะ หรือเพื่อนๆมีสิ่งที่กำลังสนใจที่กำลังมุ่งมั่นกำลังแบบม่วนอยู่กับมันมากๆก็ได้ค่ะ อืม นะคะ บางคนก็มีปัญหาการเงินนะคะ อ่า เงิน แบบเงินน้อย เงินขัดสน แต่ว่าไพ่ Hermit มันเป็นไพ่ของการที่เพื่อนๆอาจจะสมถะไง ก็อย่างกลุ่มเขาเรียกอะไรนะ กลุ่มของโจรจันไดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือเป็นไพ่ Hermit ได้เช่นเดียวกัน ก็อยู่แบบ สมถะแบบ อยู่แบบไม่ได้หรูหราอู้ฟู่อาฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เพื่อนๆหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้ชาวธาตุน้ำ พลังงานหลักบ่งบอกว่าเพื่อนๆนั้นนะคะ อาจจะ มีความศรัทธาในครูบาอาจารย์สูงมาก หรือนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ หยั่งรู้ เพราะประสบการณ์สูงนะคะ มีประสบการณ์ มีความเป็น profess- เอ่อ professor หรือว่าศาสตราจารย์อยู่ในตัวก็ได้ค่ะนะคะ เอาล่ะ ขอพลังงานหลักให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เพื่อนๆชาวธาตุน้ำนับถือค่ะ พลังงานหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆชาวธาตุน้ำนับถือค่ะ ขอพลังงานหลักของท่าน อุ้ย ใจดีมาก ใจดีมากนะคะ เอิ่ม มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นพลังหญิงก็ได้ค่ะนะคะ เป็นแม่พระอุมา แม่พระธรณีบัวบีบมวยผมพญานาคนะคะ สาย ผู้หญิงอะนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงแล้วเอามองว่าเป็นสายใจดีนะนะคะ เอามองว่าโอ้แบบ มีความใจดีเป็นมิตร กับเพื่อนๆมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆจริง บางคนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะคะ ดูเขาเป็นห่วงนะ เนี่ยเป็นห่วงเป็นใยนะคะนี่ เป็นห่วงเป็นใย เออลูกจะเอาอะไรล่ะ ขอแม่สินะ อ๋อ ขอมาสิจ้าแม่จัดให้ อะไรเงี้ย มีความเป็นแม่สูงมากเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เพื่อนๆนับถือใจดี ใจดีมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆแบบขออะไร เอามาว่าท่านน่าจะให้อ่ะ อืม เอาล่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเพื่อนๆชาวธาตุน้ำค่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ ปึ๊บ ว้าว คิดมากเหรอ ออมมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะคะ ปฏิบัติธรรมหรือว่าปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ช่วงนี้เซนส์ เซนส์แรงมากเวอร์นะ คือแบบ ว้าวนะ คือเซนส์เนี่ยสุดยอดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆปฏิบัติธรรมแล้วปลีกวิเวกมาพอสมควรแล้วเนี่ย กำลังจะแบบว่าโอ้อย่างรู้นะคะ อย่างรู้จากการที่เราเคี่ยวกรำตัวเองเนี่ยแหละนะ นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเอามองว่าท่านอาจจะบอกเออแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องอดทนเนาะ อืม เป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำหลายๆคนอยู่ในห่วงเวลาของการบำเพ็ญทุกขกิริยาค่ะ เป็นช่วงเวลาของการอดทนเพื่อ เสียสละตัวเอง หรือว่าเป็นการอดทนเพื่อให้ตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะ โอ้โห ซีดเลยสิบดาบทุกคน ไม่ว่าสุขภาพจะแย่แค่ไหน ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใด มันกำลังจะสิ้นสุดลงค่ะ ความอดทนที่เพื่อนๆอดทนเคี่ยวกรามหรืออะไรต่างๆ มันกำลังจะสิ้นสุดลง หลายๆคนกำลังจะได้ใช้เซนส์ใช้ญาณในการช่วยเหลือคนอย่างแท้จริงแล้วนะ นี่ Hangman สิบดาบ เป็นเซนส์เป็นญาณปัญญา แล้วมันได้ Hermit ใบแรกด้วยนะคะ แล้วแถมไม่พอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย Queen ถ้วยด้วยนะคะ เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้กำลังจะได้ใช้เซนส์ใช้ญาณใช้ปัญญาจากการตื่นรู้อะไรต่างๆในการช่วยเหลือคนอย่างแท้จริงแล้วค่ะ กำลังจะมีหรือหลายๆคนทำแล้วด้วยซ้ำนะ เอามาว่ากำลังจะ สิ่งร้ายๆแย่ๆกำลังจะสิ้นสุดลงค่ะ อดทนมานานแล้วนะคะ และมันกำลังจะสิ้นสุดลง แต่ออมมองว่ามันเป็นการอดทนที่ Hangman สิบดาบนี้แบบ มันคือไพ่ The Death นั่นแหละ นะคะออมมีความรู้สึกอารมณ์มันคือไพ่ Death นั่นแหละทุกคน อ่ะ มาเซนส์เต็มนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณ ต้องพูดตรงๆว่าเซนส์ของชาวธาตุน้ำหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้สามารถใช้ช่วยเหลือคนได้จริงๆค่ะจากไพ่นะ แล้วมีความใจดี มีเมตตาปราณีด้วยแบบเนี้ยออมว่าเซนส์ของคุณช่วยเหลือคนได้แล้วล่ะ หรือในอนาคตอันใกล้ก็ได้ค่ะที่ท่านอยากจะบอกนะ อืม จงใช้เซนส์ของคุณช่วยเหลือคน อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ อย่าปฏิเสธว่า จะไปช่วยเหลือใครอะไรยังไงล่ะ เออ โหย ที่ฉันเจอมาก็หนักหนาสาหัสที่จะไปช่วยเหลือใครได้ แต่บางครั้งการที่เราต้องเผชิญกับชีวิตลักษณะนั้นมันเป็นเพื่อให้เราได้เข้าใจหรือเปล่า เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงความทุกข์ ตรมขมไหม้ที่มัน อื้อหือ นะ แต่เพื่ออะไร พอเราเข้าใจ เราสามารถที่จะ เอาสิ่งที่เราผ่านมาไปช่วยเหลือคนได้ยังไงล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ก็ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอย่าปฏิเสธตัวเองก็แล้วกันเนาะ อย่าปฏิเสธตัวเองว่าที่เราต้องไปเผชิญสิ่งต่างๆมาอย่าง อือหือ เหมือนผ่านสมรภูมิรบน่ะ อย่าปฏิเสธตัวเองว่ามันไม่ใช่เพื่อการช่วยเหลือผู้อื่นจริงๆมันใช่ค่ะ มันใช่ เป็นเซนส์ที่เอาไว้ใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่น นะคะ บางคนบล็อกด้วยซ้ำค่ะ ไม่ยอมรับว่าตัวเองอ่ะจะไปช่วยเหลือใครได้หรือไม่ยอมรับว่า เราเป็นคนมีเซนส์อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นออมมองว่า เป็นเรื่องเซนส์ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่นโดยแท้ค่ะ โดยแท้ค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกแบบนั้น และบางคนอย่างที่บอกไง ปฏิเสธหรือไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเพื่อช่วยเหลือใครก็ได้ไงนะคะ นั่น การได้ช่วยเหลือผู้อื่น นำความมั่งคั่งมาให้ชาวธาตุน้ำโดยไม่รู้ตัวค่ะ นะคะ เป็นอาชีพก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ นะคะ นำความมั่งคั่งมาให้ มันอาจจะเป็นความมั่งคั่งในรูปของเงินตราเงินทอง หรือมันอาจจะนำความมั่งคั่ง มั่งคั่งในลักษณะของชีวิต ที่มันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ไง การได้ช่วยเหลือคนอื่นน่ะ การใช้เซนส์ในการช่วยเหลือคนอื่น อาจจะนำความมั่งคั่งมาให้เพื่อนๆชาวธาตุน้ำไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะคะ และเป็นไปได้มากๆอย่างที่อมบอกค่ะ อะไรก็ตามที่เพื่อนๆกำลังอดทนมาอย่างหนักหนาสาหัส ออมมองว่าสถานการณ์มันกำลังจะดีนะ นี่ได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ อิสรภาพที่เพื่อนปรารถนาก็ได้นะคะ หรือว่า ชีวิตที่ดีๆ นะคะกำลังจะเข้ามาหลังจากนี้ แต่ออมว่ามันอาจจะต้อง มีระยะเวลานะคะ สักนิดนึง คือบางคนต้องติดอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพูดตรงๆว่ามันปฏิเสธไม่ได้ หรือไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าชี้นิ้วสั่งการให้มันเป็นไปอย่างใจเราได้อะ เออ แต่ให้รู้ไว้เลยแล้วกันค่ะว่าหลังจากเพื่อนๆผ่านสถานการณ์นี้ไปได้เพื่อนๆจะแบบจะเซนส์แรงขึ้นนะคะ และอย่างที่อมบอกอะจะมีเรื่องเรื่องเล่า ในการที่เราจะเอาไว้ช่วยเหลือผู้คนด้วยซ้ำไป นะคะ หรือเราจะเอามาทำเป็นอาชีพก็ได้ อาชีพอิสระ อาชีพเสริมหรืออะไรนะคะ อืม เพื่อช่วยเหลือคนอย่างหมอดูเงี้ยมันก็คือการได้ช่วยเหลือคนอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยคลายทุกข์อะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันไง อืม นะคะ อืม น่าจะนะ ออมว่านะคะ กำลังจะเป็นอิสระไปจาก เรื่องน่าอึดอัดใจและเรื่องราวร้ายๆทั้งหลายค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุน้ำอีกคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงชาวธาตุน้ำ นั่นไง คือ ชาวธาตุน้ำหลายๆคน มีข้อจำกัดกับตัวเองเกินไปอ่ะ เช่น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะฉันจะเอาเซนส์ที่ฉันมีนำทางอย่างไรเพื่อเพื่อที่จะ ก่อให้เกิดเป็นรายได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือหลายๆคนแค่ไม่ไม่ไม่เปิด ใจแค่นั้นเองค่ะ หลายๆคนปิดกั้นตัวเองหรือไม่เปิดใจ นะคะ ก็ทั้งๆที่ ต้องเห็นว่ามันเชือกมันไม่ได้มัดแน่นแล้วดาบมันก็ไม่ได้ปักล้อมขนาดนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเดินออกมาแล้ว คือแกะเชือกได้อะ แต่บางครั้งเพื่อนๆติดบ่วงความคิด ความกังวลอะไรของตัวเองก็ได้ ไม่ได้เปิดใจรับ นะคะ อืม อะไรต่างๆอะนะคะ หรือบางคนเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใจดีขนาดนี้ แต่เลือกที่จะปิดหูปิดตาไม่เชื่อก็ได้ไง เออ เลือกที่จะปิดหูปิดตาไม่เชื่อก็ถ้ามีจริงเหรอ ไม่เคยเห็นเลย ถ้ามีต้องมาให้เห็นละดิเงี้ยนะ ถ้ามีก็ต้องมากระซิบเลขให้ได้ยินบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆไม่ได้เปิดใจรับก็ได้ไงนะ กับ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่มาเลย จงเชื่อสิจ๊ะ จงเชื่อแล้วท่านจะให้พร จงเชื่อแล้วท่านจะให้คุณ จงเชื่อแล้วเพื่อนๆจะศักยภาพมาเลย นะ เอามองว่าชาวธาตุน้ำที่มาดูคลิปนี้จริงๆแล้วเนี่ย เผลอๆเก่งหลายอย่าง ทำอะไรได้หลายอย่าง มีความรู้ความสามารถด้วยซ้ำ ถ้าไพ่ใบนี้มาเนี่ย บ่งบอกถึงการมีศักยภาพในตัวเองนะคะ อ่า นะคะ เป็น เป็นนักคิด เป็นนัก วางแผน หรือว่ามีเสน่ห์นะคะ หรือว่าสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเอง ให้หลากหลายได้หลายอย่างมากๆด้วยซ้ำไป แล้วหลายๆคนเนี่ยเป็นสายมูด้วย บางคนที่ไม่เชื่อปิดหูปิดตาตัวเองอยู่ก็ลองเปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วท่านจะให้พร เปิดใจแล้วศักยภาพในตัวเพื่อนๆจะแบบแสดงออกได้อย่างเต็มประสิทธิประสิทธิภาพเลย นะคะ อ่ะ นะ เอามาเพื่อนๆกำลังจะบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้แล้วนะ จากที่อดทนมานานนะคะ สุขภาพเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆค่ะ ถ้าคนที่เป็นสายมูและ เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วออมไม่ห่วง นะคะ ห่วงแค่คนที่ปิดหูปิดตาตัวเองไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าตัวเองมีเซนส์ ไม่เชื่อว่าเซนส์ของเราจะไปช่วยเหลือใครได้ ไม่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเราจริงอะไรเงี้ย ก็จะพลาดโอกาสตรงนี้นิดนึงไง นะคะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูนะคะ ลองดูว่า เฮ้ย เนี่ยมันเป็นโอกาสแล้วนะ มันเป็นห้วงเวลาที่เราจะได้ ฉายแวว ฉายแสง แสดงศักยภาพในตัวเราเองนะคะ อืม ถ้าเพื่อนๆใช้ศักยภาพในตัวเองเป็น รับรองเพื่อนๆฟันฝ่ากับอุปสรรคได้แน่นอน เอาชนะศัตรูได้ด้วยค่ะ นี่ มันเป็นไพ่ของการเอาชนะแปลว่าอะไร ท่านอาจจะอยากบอกว่าจริงๆ ถ้าเพื่อนๆเชื่อในท่านน่ะ ท่านนำทางให้เพื่อนๆนั้น เอาชนะศัตรูคู่แข่งหมู่มาร ศัตรูแพ้พ่ายได้ นะคะ หรือท่านอาจจะอยากสื่อว่า เมื่อเพื่อนๆเชื่ออยู่แล้วก็ตามนะคะ อาจจะเชื่ออยู่แล้วหรืออะไร หลังจากนี้ค่ะ ศักยภาพในตัวเพื่อนๆกำลังจะทำให้เพื่อนๆนั้นเอาชนะศัตรูได้ ศัตรูคู่แข่ง ต่างๆ เนี่ย ด้วยอะไร ด้วย ด้วยความสามารถ นะคะ ด้วยความสามารถ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการมูเตลู ด้วยการขอหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ย นะคะ จะทำให้เพื่อนๆนั้นเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้รวมไปถึงแบบ การที่เพื่อนๆจะได้แสดงศักยภาพหรือฉายแววออกมาผ่านทาง เฮ้ย เราทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ มันทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะชีวิตของเราได้ การเงินติดขัดฝืดเคืองเหรอ เราละข้อจำกัดที่เราคิดมาก คิดนู่นคิดนี่นะคะ เกี่ยวกับศักยภาพ มีคำถามเกี่ยวกับ จะทำอะไรดีอะไรเงี้ย คือบางครั้งอ่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะแหวกแหกทุกอย่างออกไปได้ แล้วก็ มีรายได้เพิ่ม ไปเรียนรู้เพิ่มก็ได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งการที่เพื่อนๆรู้สึกตัน หรือมีข้อจำกัดในตัวเอง นอกเหนือจากการเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การมูเตลู การอธิษฐาน การ manifest นะคะ หรือการใช้กฎแรงดึงดูดแล้วเนี่ย บางครั้งการหาความรู้เพิ่มเติม คือจะช่วยทำให้เพื่อนๆทิ้งห่างจากคู่แข่งได้ จะทำให้เพื่อนๆเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ก็สำคัญเช่นกันนะคะ ใต้สำรับ นี่ไง เป็นช่วงเวลาแล้วค่ะ ออมมองว่าเพื่อนๆกำลังจะได้วางแผนชีวิตแล้วล่ะเป็นโอกาสจังหวะแล้วล่ะ กำลังจะได้มีอาชีพที่สอง กำลังจะได้วางแผนชีวิตตัวเองนะคะกำลังที่จะมีอนาคต ที่จะต่อยอดไปจากการที่เราจะเอาชนะอุปสรรคหรือเอาชนะศัตรูคู่แข่งไปได้โดยมีข้อแม้แค่ว่าเราเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเราแค่ไหนเราไม่ปิดหูปิดตาเราเปิดใจเราเปิดกว้างกับโลกใบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์งานออนไลน์ งานหมอดูอาชีพหมอดูนะคะการที่เราเชื่อมั่นว่าเซนส์ที่ดีของเราช่วยเหลือคนได้การที่เราเชื่อมั่นว่า เซนส์ที่ดีของเราช่วยเหลือคนได้ไม่พอมันสร้างรายได้ให้ฉันได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรเรียนรู้สิคะ นะคะเรียนรู้สิคะถ้าเราไม่ได้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยอะไรเราได้เราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองได้เพื่อนๆสามารถที่จะมีรายได้ที่สองมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มนะหรือว่าได้วางแผนอนาคตได้มีอนาคตได้ต่อยอดก็คราวนี้แหละเนี่ย นะคะแต่ต้องบอกตรงๆว่าเนื่องจากคลิปนี้นะคะมันจะออกแนวมูเตลูนิดนึงเพราะฉะนั้นเราออมเชื่อมั่นว่าทุกๆคนที่เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ค่ะหลายๆคนบอกว่าก็ไม่ได้ไหว้เทพไหว้พรหมแต่ รักพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นก็นั่นแหละ คำสอนของท่านไงคะคำสอนของพระพุทธเจ้าไงคะการที่เราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้คืออะไรอะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเราได้ทำครบถ้วนทุกประการแล้วหรือยังนะคะหรือว่าเหตุแห่งการมีชีวิตที่สงบสุขก็คือศีลห้ายังไงล่ะนะคะเราได้ทำครบถ้วนแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงคือมันไม่จำเป็นว่าต้องแหมเป็นเทพอะไรที่มองไม่เห็นแล้วก็เฮ้ยมันมีอยู่จริงเหรอถ้ามีต้องให้เลขให้หวยเราสิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวอาจจะแบบเป็นสายปรัชญาก็ได้นะคะแบบที่เรารักในพระพุทธเจ้าเราก็เอาคำสอนของท่านอะ มาปรับใช้ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะลองดูนะ ลองดูว่าการที่เรามีเซนส์ที่ดีการที่เราต้องเผชิญกับชีวิตที่มันสุดยอด เลยนั่นน่ะ มันได้ทำให้เราตื่นรู้อะไรบ้างมีประสบการณ์ดีๆที่เราสามารถ เอาไปใช้ นะคะและเซนส์ที่ดีสามารถเอาไปใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไรบ้างจนกระทั่งหยิบจับเป็นอาชีพได้ด้วยซ้ำไปอะไรอย่างนี้นะลองดูนะคะนะ เรากำลังจะได้ฉายแสง ได้แสดงศักยภาพนะคะโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังช่วยเราอยู่เพราะฉะนั้นถ้าอธิษฐานถึงท่านระลึกนึกถึงท่านได้นะคะน่าจะเป็นใบเบิกทางให้เพื่อนๆนั้นเอาชนะศัตรูคู่แข่งเอาชนะชีวิตที่เป็นอยู่ได้เพื่อที่จะได้วางแผนชีวิตต่อไปเพื่อที่จะได้เปิดตัวเอง นะคะโชว์ศักยภาพมากขึ้นเปิดจิตเปิดใจของเราให้กว้างมากขึ้นได้ นะคะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันว่า คำแนะนำในคลิปนี้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหน นะคะแต่เอามองว่าดูดูแล้วกำลังแล้วล่ะนะคะกำลังจะได้ จบจาก สิ่งที่น่าอึดอัดมานานแล้วล่ะ นะคะ น่าจะกำลังมีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นนะคะ เนาะก็อวยพรให้เพื่อนชาวธาตุน้ำทุกคนนะ มีอะไรที่มันดีขึ้นนะท่านใจดีอยู่แล้วลองขอท่านดูท่านให้อะหนูอยากได้อะไรล่ะลูกแม่จะให้ นะ อ่ะตัวเลขที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำที่มาดูคลิปนี้ห้าหมายเลขค่ะ เลขเก้าค่ะ เลขสี่ค่ะ เลขห้าค่ะ เลขแปดค่ะ และเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปเดือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์สำหรับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำที่ดูคลิปนี้ค่ะ เดือนที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เดือนกรกฎาคมค่ะ เดือนกันยายนค่ะ เดือนมกราคมค่ะ เดือนพฤษภาคม และเดือนธันวาคมนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันด้วย ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่ สามารถโอนมาโดยตรงได้เลย จะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลย อุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูเซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะ แถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองใต้คลิปนี้ก็มีลิงก์ให้กดเข้าไปเยี่ยมชมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดูดวงส่วนตัวคิวก็ไม่ยาวเลย สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันลาชาวธาตุน้ำไปก่อนนะ บ๊ายบาย